สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับเจ้าดัชชุนกันนะครับ ที่ศูนย์ Cub house เอกมัยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ครับตอนนี้ผมก็มาถึง Cub house เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรอรถนะฮะ ครับช่วงรอรถเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะฮะ
อันนี้ก็บรรยากาศในร้านนะครับ วันนี้ผมมารับรถนะฮะ ตอนนี้ก็รอเช็ครถอยู่นะฮะ Honda Dax นะครับ คันนี้สีน้ำเงินนะฮะ อันนี้เจ้ามังกี้นะครับ ใส่ท่อคิตาโกะ ก็ คันนี้นะครับ Dax Royal
ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ผมจะขี่กลับบ้านวันนี้นะครับ
Dax Royal นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ได้รถแล้วนะครับ ก่อนกลับก็ถ่ายรูปสักหน่อยนะฮะ
ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับ
ระยะทางกลับบ้านจากเอกมัยไปสมุทรปราการบางบ่อก็ประมาณ 40 กิโลนะครับผม
ก็ขี่มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระยะทาง ประมาณ 41 กิโลเมตรนะครับผม ก็ นี้นะฮะ 41 กิโลเมตร ร้อนๆเลยนะครับ โอ้ ไม่ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม เจ้าแดก ดัชชุน ยินดีต้อนรับสู่บ้านนะครับ เจ้าดัชชุนของผม สร้างบ้านไว้ให้มันเรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมารีวิวการใช้งานให้ฟังอีกทีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ